กลับมารีวิวหูฟังกันแล้วนะครับกับช่อง TechLifeNow คลิปนี้ผมเตอร์จะมาพูดถึงแบรนด์อย่าง Edifier ให้ฟังกันนะครับผมแบรนด์ Edifier เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าหลายคนก็น่าจะผ่านตากันมาบ้างนะไม่ว่าจะเป็นหูฟังครอบหูนะครับหรือว่าในส่วนของลำโพงต่างๆเนี่ย Edifier เขาก็ทำแบรนด์เกี่ยวกับเสียงโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาในรุ่น x3 Lite นะครับจะพูดในส่วนของราคาให้ทุกคนได้ชื่นใจกันก่อนแล้วกันนะตัวนี้เนี่ยเต็มๆจริงๆเขาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่พอเขาลดราคาบวกคูปองของร้านเนี่ยคุณจะได้ภายในราคาที่เป็นแบบหกร้อยนิดๆซึ่งถือว่าคุ้มมากๆเลยนะในช่วงราคานี้นะครับแบบห้าร้อยเกินมานิดหน่อยหรือว่าต่ำพันเนี่ยตัวนี้ผมถือว่าเป็นตัวที่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจตัวหนึ่งก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็สีเนี่ยเขามีสองสีด้วยกันก็คือสีเทาที่เป็นแบบนี้นะครับตามหน้ากล่องตรงนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูตัวจริงกันอีกทีนะแล้วก็จะมีในส่วนของสีขาวนะครับผมก็แล้วแต่ว่าคุณจะชอบสีสไตล์ไหนก็ไปกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับรวมถึงคูปองการสั่งซื้อต่างๆด้วยก็ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับเราไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องก่อนว่าในกล่องนี้เนี่ยเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับสำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับเปิดกล่องมาเนี่ยเราก็จะเจอกับตัวหูฟังแล้วก็ตัวเคสก่อนเลยนะเขาจะแยกมาแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าถ้าเขาไม่แยกเนี่ยหูฟังมันจะชาร์จตลอดเวลาเขาก็ต้องแยกมาเนาะแล้วก็จับใส่กล่องแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผมถัดไปก็จะเป็นในส่วนของจุหูฟังนะเขาจะมี S M L นะครับในถุงเนี่ยก็คือ S แล้วก็ L นะส่วน M เนี่ยจะอยู่ที่หูฟังแล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของสายชาร์จเป็น ยู เอส บี A to ยู เอส บี C เนาะตรงนี้ก็เอาไว้ชาร์จกับอุปกรณ์ที่เรามีไม่ว่าจะเป็น power bank หรือว่าตัวปลั๊กได้นั่นเองนะครับและสุดท้ายกับตัวคู่มือและ after sale ต่างๆนะครับก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้สำหรับการควบคุมหูฟังหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็จะมีในคู่มือทั้งหมดเลยนะฮะถัดมาเรามาพูดถึงดีไซน์และการออกแบบกันก่อนเลยนะครับตัวเคสเนี่ยจะเป็นวัสดุพลาสติกผิวด้านนะตรงนี้ก็ทำให้เราจับถือได้ง่ายนะครับผมเมื่อเราหันไปทางด้านหลังของตัวเคสเนี่ยก็จะเห็นช่อง ยู เอส บี C นะครับตรงนี้เราก็เอาไว้เสียบชาร์จต่างๆได้เลยที่ด้านใต้เนี่ยเราก็จะเห็นโลโก้นะครับแล้วก็คำอธิบายบางส่วนที่เขาจะเขียนไว้ตรงนี้แล้วก็พอเราพลิกมาที่ด้านบนเนี่ยเราก็จะเห็นโลโก้ Edifier ชัดๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับเมื่อเราเปิดตัวเคสมานะครับเขาก็จะมีตำแหน่งบอกว่าตรงนี้วางหูซ้ายหูขวาเนาะแล้วก็จะมีตัวแม่เหล็กที่เอาไว้ชาร์จต่างๆภายในตัวเคสนะครับด้านในเนี่ยจะเป็นพลาสติกแบบใสๆและอันนี้ก็จะเป็นคนละประเภทของพลาสติกกับด้านนอกนั่นเองนะครับเมื่อเรามาดูที่ตัวหูฟังเนี่ยถือว่าทำออกมาได้สวยดีเลยนะก็มีความ shape ให้เข้ากับหูได้นะครับผมพลาสติกเนี่ยมีการผสมในส่วนของพลาสติกแบบด้านอะไรต่างๆเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้ทั้งหูซ้ายและหูขวาเลยซึ่งจุดเด่นหลักในส่วนของการดีไซน์เนี่ยก็คือเขาจะสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ประมาณหนึ่งในส่วนของ ไอ พี ห้าสิบห้า นะครับตรงนี้ก็เหงื่อไหลหรือว่ามีฝนพรำๆลงมาเล็กน้อยเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงว่าหูฟังจะพังนะครับเพราะว่าเขาสามารถกันในส่วนของละอองน้ำต่างๆแบบนี้ได้นั่นเองนะฮะสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนก็จะต้อง concern เลยนะครับสำหรับเรื่องของการใช้งานหูฟังไร้สายนะก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เนี่ยตามที่สเปคเขาเขียนไว้ก็คือ หก ชั่วโมงสำหรับการใช้งานหูฟังทั้งสองข้างเวลาเราเสียบอยู่ที่หูนะแล้วก็สามารถมาชาร์จได้ที่ตัวเคสเนี่ยได้อีก สิบแปด ชั่วโมงนะครับรวมแล้วเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่การที่เราจะสามารถเปิดเป็นแบบเสียงเต็ม max ร้อยหนึ่งใช้งานได้ตลอดนะก็คือเราจะต้องใช้ประมาณกลางๆประมาณนี้จะสามารถใช้แบตเตอรี่ตามที่เขาเขียนมาที่กล่องได้แต่ว่าถ้าเราต้องการเปิดสุด max เนี่ยแบตเตอรี่ก็อาจจะลดหลั่นลงมาบ้างบางส่วนนะแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบแย่แบบโอ้โหหายไป สอง สี่ ชั่วโมงอะไรเป็นแบบขนาดนั้นนะครับก็จะเหลือประมาณ ยี่สิบ กว่าๆชั่วโมงประมาณนั้นนะซึ่งก็โดยรวมเนี่ยแบต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถือว่าค่อนข้างน่าประทับใจนะสำหรับหูฟังในช่วงงบประมาณแบบนี้นะครับสำหรับการเชื่อมต่อเนี่ยการเชื่อมต่อตัวนี้เป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม นะครับซึ่งบลูทูธ ห้าจุดสาม เนี่ยก็เรียกว่าเป็นบลูทูธที่เป็นมาตรฐานค่อนข้างที่จะใหม่มากๆแล้วนะครับผมเพราะว่าก็เรียกว่าหลายตัวก็ยังเป็น ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง อยู่ตัวนี้เป็น ห้าจุดสาม นะครับ codec ในการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะสามารถเชื่อมต่อได้เป็นแบบ เอส บี ซี นะครับก็จะเป็น codec ที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานทั่วๆไปสามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์แล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็น iPhone Android เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งหมดอย่างแน่นอนนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เป็นเกมเมอร์เนาะเขาก็มีในส่วนของโหมดการเล่นเกมมาให้นะวิธีการเปิดสั่งงานง่ายๆนะครับก็เมื่อเราเชื่อมต่อกับตัวมือถือของเราแล้วแล้วกันเนาะแล้วก็กดค้างที่หูฟัง สอง วินะครับมันก็จะเข้าสู่ในส่วนของโหมดของการเล่นเกมเขาเขียนไว้เป็น หกสิบ millisec นะครับตรงคำอธิบายก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่าโอเคเลยนะแล้วก็ถ้าเล่นเกมในส่วนของการที่ว่ามันมี response มากๆหน่อยอย่าง พับจี อย่างเงี้ยการกดเล็งการกดยิงหรือว่าเสียงเท้าเสียงอะไรเงี้ยผมถือว่ามีการตอบสนองกลับมาที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีการ delay อะไรเป็นแบบโหชัดๆขนาดนั้นนะครับแล้วก็ถ้าคุณเล่นเกมสไตล์เป็นแบบ อาร์ วี เนี่ยผมว่าแทบจะจับสังเกตไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่ามันมีการ delay นะครับโดยรวมผมถือว่า game mode ของเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับเกมเมอร์ในหลายๆกลุ่มอย่างแน่นอนนะครับทีนี้มาพูดถึงตัวแอปกันบ้างนะครับ Edifier Connect จะสามารถดูในส่วนของแบตเตอรี่ได้นะครับหูซ้ายหูขวาเนี่ยมีแบตเตอรี่ประมาณช่วงไหนนะครับ อี คิว นะเขาก็จะมีโหมดในส่วนของ Classic นะครับ Pop หรือว่า Classical Rock อะไรเงี้ยเขาจะมีทั้งหมด สี่ preset มาให้เราใช้งานกันนะครับก็สามารถไปปรับเลือกกันได้แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Classical เนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดีที่สุดนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของการเปิดแล้วก็ปิดในส่วนของ game mode นะครับสำหรับใครที่อยากจะเปิดปิดผ่านแอปเนี่ยก็สามารถมาเปิดปิดตรงนี้ได้ไม่ต้องไปกดค้างสองวิก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งการสั่งงานในส่วนของหูซ้ายและหูขวาได้นะครับว่าเราจะกดสองครั้งให้มันเป็นอะไรหรือว่ากดสามครั้งให้มันเป็นอะไรก็สามารถมาตั้งค่าในแอปนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับหูฟังกันแล้วก็คือเรื่องของเสียงนะครับเสียงเนี่ยจากที่ผมได้ลองใช้งานมาตลอดหลายๆวันเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวนี้มันจะเป็นเสียงที่เรียกว่าเหมาะสมแล้วก็ดีกับราคาของมันมากๆแล้วนะครับกับในช่วงประมาณหกร้อยไม่เกินพันเนี่ยผมถือว่าเสียงเนี่ยผ่านแล้วคือเสียงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ถ้าพูดถึงเสียงร้องนะครับจะอยู่ในระดับที่ประมาณเดียวกับเอ่อเสียงดนตรีก็คือแบบไม่ได้ขึ้นไปนำเสียงดนตรีหรือว่าถอยหลังมาจนเสียงดนตรีนำนะครับถ้าเป็นเรื่องของเสียงร้องเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ในย่านเนี่ยย่านที่เป็นเบสหรือว่าย่านเสียงต่ำอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่ามีมวลมีลูกของเบสที่กำลังดีนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่าโอ้หนาจนแบบเลอะเทอะหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันเป็นลูกประมาณนึงเล็กๆนะครับไม่ได้เป็นถ้าเทียบเป็นลูกก็อาจจะลูกเทนนิสนะครับไม่ถึงกับลูกบอลหรือลูกบาสที่เป็นลูกใหญ่ๆประมาณนั้นก็ถือว่ามีเบสที่กำลังดีเหมาะสมกับตัวของมันเองนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงเสียงกลางเนี่ยก็สามารถทำออกมาได้โดยเฉลี่ยเนี่ยออกมารูปเวทีอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำออกมาได้สวยดีนะครับเหมาะสมกับความที่มันเป็น in-ear เนาะมันก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าโปร่งอะไรมากมันก็จะเป็นเสียงที่มีเวทีเสียงประมาณนึงเสียงกลางถือว่ากลมกล่อมกำลังดีนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของเสียงแหลมเนี่ยมีความ แหลมที่มาลบมนนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็การทอดตัวเนี่ยทอดตัวไปได้ในระดับหนึ่งนะก็ไม่ได้เป็นแบบทอดตัวไปได้ไกลมาก แต่ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยทั้งหมดเสียงมีเวทีเสียงที่ค่อนข้างเรียกว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เหมาะสมกับช่วงราคาของมันมากๆนะครับถ้ามันอยู่ในช่วงราคาแบบ หกร้อยถึงแปดร้อยเนี่ยถือว่าคุ้มค่ากับราคาผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะ
มาทดสอบไมโครโฟนของ Edifier X3 Lite กันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเสียงสมมุติเป็นการอยู่ในออฟฟิศแล้วกันนะ เสียงที่ทำออกมาได้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่ต้องการจะ call กับเพื่อนหรือว่า call กับที่ทำงานหรือ call กับลูกค้าเนี่ย เสียงไมโครโฟนที่ทุกคนจะได้รับหรือว่าเสียงไมโครโฟนที่อีกฝ่ายจะได้ยินเนี่ยก็จะเป็นเสียงแบบนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้มีเสียงรบกวนอะไรมากเกินไปเนี่ย ผมถือว่าเป็นไมโครโฟนที่ชัดเจนแล้วก็คุยสนทนาได้รู้เรื่องดีนะครับ ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้ละกันสำหรับการทดสอบไมโครโฟนนะครับ
เรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้กับ Edifier X3 Lite นะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าให้ผมพูดตามตรงคือ x3 Lite ถือว่าเป็นตัว best budget ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ กับช่วงราคาประมาณ หกร้อย หรือว่าถ้าคูปองเขาไม่มีแล้วเป็นประมาณ แปดร้อย อะไรเงี้ย ไม่เกินพันผมถือว่าค่อนข้างราคาน่ารักเลยนะ กับคุณภาพที่ได้นะครับ ชั่วโมงแบตเตอรี่ที่ทำได้ค่อนข้างแบบโอเคมากๆแล้วกับหูฟังที่มีไซส์เล็กๆแบบนี้นะ แล้วก็น้ำหนักหูฟังต่อข้างเนี่ยแค่ประมาณ สี่ กรัมเท่านั้นนะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับการใช้งาน daily life แบบหลายๆคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าบางคนที่ยังอยากแบบลองหูฟังตัวถูกๆ ไม่อยากไปเล่นตัวแพงมากเนี่ยตัวนี้ผมถือว่าผมแนะนำเลยกับช่วงราคานี้นะเพราะว่าเสียงก็ค่อนข้างเหมาะสมกับราคานะครับแล้วก็การควบคุมอะไรต่างๆ สามารถทำได้ด้วยดีเนาะแล้วก็มีเกมอะไรอย่างเงี้ยในส่วนของ game mode ที่สามารถใช้งานได้แต่ถ้าคุณเล่นเกมแบบ อาร์ วี อะไรอย่างเงี้ยชิวๆอ่ะคุณไม่รู้สึกอยู่แล้วนะครับถ้าคุณไม่ได้ไปจ้องมันจริงๆ มันก็ไม่รู้สึกว่าเสียงมันมีความ delay นิดๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยโดยรวมผมถือว่า x3 Lite เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆกับราคาช่วงช่วงนี้เรียกว่าต่ำพันแล้วกันนะกับราคาช่วงต่ำพันเนี่ยผมถือว่าเป็นตัวที่ผมแนะนำแล้วกันเนาะแล้วก็ใครที่ต้องการจะสั่งซื้อเนี่ยจะมีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้รวมถึงไปกดโค้ดกันด้วยนะครับเพื่อจะได้รับส่วนลดในการที่จะเอ่อไม่ต้องไปเป็นแบบว่าจ่ายแพงจนเกินไปเนาะแบบไม่ต้องไปจ่ายแบบใกล้ๆพันอะไรเงี้ยก็จะเหลือช่วงประมาณหกร้อยเท่านั้นนะครับมันก็คุ้มอ่ะผมว่ามันคุ้มมากๆแล้วเนาะแล้วก็ใครอยากได้ธีมมันแบบใสๆหน่อยก็ไปขาวได้ใครอยากธีมแบบเอ่อทึบๆนิดนึงมันแบบดูเข้มๆนิดนึงก็มาเทาได้นะครับก็เป็นตัวเลือกที่ผมมองว่ากับช่วงราคานี้ชาร์จ Type C แล้วแล้วก็สเปคต่างๆที่ค่อนข้างจะครบถ้วนผมมองว่าโอเคละไม่ได้น่าเกลียดแล้วนะครับผมสำหรับผมก็ประมาณนี้กันสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Edifier X3 Lite หวังว่าเจอกันทุกคนในคลิปหน้ากับการรีวิวหูฟังหรือว่า Tech Gadget อื่นๆนะครับผมคลิปนี้ผมเตอร์ลากันไปก่อน สวัสดีครับ